สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JCBL อยู่กับผม J หรือจะเรียกว่าจายปืนหลี หรือว่าครูจายปืนหลีก็ได้นะครับ เมื่อก่อนผมสอนภาษาไทยใหญ่เนาะ อาจจะเรียกครูได้อยู่นะครับ EP นี้หรือว่าคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ เราจะมาคืนความสุขให้กับแฟนคลับ แจกของขวัญให้กับแฟนคลับที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรดี แฟนคลับพิเศษนะครับ ครับผม ปี 2024 ผ่าน อ๋อ ปี 2023 ผ่านพ้นไปนะครับ เรามีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราหรือว่าในช่องของเรานะครับ สำหรับช่องของเราก็ได้ถือว่าเติบโตขึ้นในระดับหนึ่งในปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเราก็เคยตั้งไว้ว่าผู้ติดตามหลักแสน แต่ก็ไม่ถึงสักที แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรนะครับ เพราะว่าปีที่ผ่านมาผมก็ได้ทำความฝันหลายๆ อย่างของผมเป็นจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการได้ไปเที่ยวรัฐฉาน ซึ่งผมใฝ่ฝันมานาน ตั้ง เขาเรียกว่าอะไร อยากไปมา ตั้งความหวังว่าอยากไปเกือบ 10 ปีอะเนาะ แล้วผมก็ได้ไปจริงๆ ไปเที่ยวเป็นเวลาเดือนหนึ่ง ไปทำคลิปอะไรต่างๆ ให้เราได้ชมกันนะครับ ไปเที่ยวเชียงตุงแทบจะทุกๆ เมืองนะครับ ด้วยการขับเพียงแค่รถเครื่องคันเดียวนะครับ แล้วก็ได้ไปมอบเงิน ได้ไปให้แก่พ่อแม่นะครับ ครับผม อันนี้คือสิ่งดีที่ผ่านพ้นเข้ามาในชีวิตเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มีอีกหลายสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แต่ก็ขอให้มันจบไปในปีที่แล้วนะครับ ในปีที่แล้วนะครับ เพราะปีนี้ปี 2024 แล้วนะครับ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ ก็ต้องอันดับแรกต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง รับชม เขาเรียกว่าอะไรเดีย คลิปของผมตลอดเวลาที่ผ่านมา แล้วก็ยังอยู่ด้วยกัน ยัง Subscribe นะครับ ซึ่งเราก็มีแฟนคลับที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวยงมากมายนะครับ ที่คอยคอมเมนต์ทุกคลิป แล้วก็สมัครสมาชิกนะครับ ปีที่แล้วเรามีคลิปที่มียอดคนติดตามเยอะ คนติดตามดูมากที่สุดเลยนะ ประมาณ 40,000 50,000 มั้ง คลิปเดียวนะ ในคลิปเดียวนะ ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ในปีนี้ปี 2024 ผมไม่ขอตั้งไว้ผู้ติดตามเป็นหลักแสนก็แล้วกัน ผมขอตั้งไว้แค่ 30,000 เพราะว่าตอนนี้ก็ 20,000 กว่าแล้วเนาะ ไม่กล้าตั้งความหวังเยอะนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรพิเศษแล้วแหละ นอกจากออกมาพูดอย่างนี้นะครับ ซึ่งประเด็นสำคัญหรือว่า pain point ของวันนี้ไม่ใช่เรื่องนั้นนะครับ pain point ของวันนี้ก็คือ เราจะมามอบของขวัญให้กับแฟนคลับ เขาเรียกว่าอะไรดี พิเศษของเรานะครับ ครับผม อันดับแรกนะครับ แฟนคลับที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร เป็นแฟนคลับตัวยง หรือว่าเป็นแฟนคลับที่ติดตามคอยคอมเมนต์แทบจะทุกคลิป แล้วก็ ได้สมัครเป็นสมาชิกของช่องเรานะครับ ด้วยการจ่ายเดือนละ 50 บาทมาแล้วประมาณ 4 เดือนมั้งครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่ 4 นะครับ ท่านผู้นั้นก็คือคุณมีตังดีๆ ขอบคุณมากนะครับ ของรางวัลได้แก่นี่นะครับ รวมย่ามนะครับ ย่ามไทยใหญ่นะครับ ย่ามไทยใหญ่อันนี้พิเศษมาก ผมได้พกพาไปทุกที่ในรัฐฉาน แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นไทยใหญ่ตีกลองเนาะ เนี่ย เหลืองเขียวแดงนะครับ แล้วไอ้ลายพาดตรงเนี้ยมันเป็น เขาเรียกว่าลายของคนเชียงตุง ลายของคนเชียงตุง คล้ายๆ แบบลายล้านนาเนาะ ซึ่งเนื้อผ้าเนี่ยเป็นของไตหลวงนะครับ เป็นของไตหลวง แต่คือลายเนี่ยตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าลายเชียงตุงนะครับ อันนี้กลองคนตีกลองก็คือหมายถึงคนไทยใหญ่นะครับ อันนี้คือสำหรับคุณมีตังดีๆ นะครับ ที่ได้คอมเมนต์แทบจะทุกคลิป แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรดี สมัครสมาชิกนะครับ สมาชิกของเรามีตั้งแต่เดือนละ 50 เดือนละ มี 3 ระดับเนาะ ก็ลองเข้าไปดูกันดูนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณมีตังดีๆ ยังสมัครสมาชิกของเราต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าครึ่งปีผมจะมาแจกรางวัลใหญ่นะ แต่อันนี้ขอนี้ก่อนนะ อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าราคาถูกๆ นะ ถ้าซื้อเมืองไทยนี่ประมาณ 400-500 แล้วมั้งครับผมว่า รบกวนคุณมีตังดีๆ เขียนชื่อเบอร์โทร แล้วก็ที่อยู่ไว้ ฝากไว้ในข้อความนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งถึงบ้านเลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ครับผม อันนี้คือคนแรกนะครับ คนที่สองนะครับ ผมต้องขอมอบให้แก่ เขาเรียกว่าอะไรดี แฟนคลับดีเด่นนะครับ ที่คอยคอมเมนต์แทบจะทุกคลิปนะครับ คนนี้ก็แทบจะทุกคลิปนะครับ คนนั้นก็คือคุณวินเซนต์นะครับ คุณวินเซนต์ อันนี้ก็รบกวนฝาก เขาเรียกว่าอะไรดี ชื่อเบอร์โทร นามสกุลที่อยู่ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อไปนะครับ รางวัลที่ได้ก็คือ ตุ้ม เงิน 10,000 บาท ไม่ใช่ 10,000 บาท เงิน 10,000 จ๊าดนะครับ แลกได้ก็ประมาณสักเท่าไหร่ดีวะ ประมาณ 100 กว่านะ 110 120 นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นของขวัญที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรเดีย ดีต่อใจเนาะ หายากนะครับ สะสมไว้นะครับ เก็บไว้นะครับ แล้วก็แฟนคลับอีกคนหนึ่งที่ผมอยากจะชื่นชมก็คือคุณทวีศักดิ์นะครับ ที่อยู่ประเทศแคนาดาได้ช่วยมา ได้กด thanks หรือว่าบริจาคมาสองรอบนะครับ รอบละ 13 13 ก็ประมาณ 26 27 เหรียญนะครับ 27 เหรียญ เป็นตังไทยก็เกือบพันนะครับ ขอบคุณมาก แต่ผมไม่มีของอะไรส่งให้นะครับ เพราะอยู่ตังแคนาดาค่าส่งมัน 2-3 พัน ช่องของผมไม่ได้มีรายได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ต้องขอขอบคุณเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอยสนับสนุนมาโดยตลอด กดติดตามมาโดยตลอดนะครับ คือถ้าคุณติดตามมาผมไม่รู้หรอกว่าใครติดตามบ้าง แต่ถ้าคุณคอมเมนต์อะผมรู้นะว่าคนนี้คอยคอมเมนต์ ก็คือถ้าอยากได้รางวัล ถ้ากลางเดือน เอาประมาณสักกลางปี 2024 เราจะมาแจกอีกประมาณสักเดือน 6 นะครับ เดือน 6 เราจะมาแจกรางวัลอีก จะมีชุดไทยใหญ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแจกของรางวัลแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ ซึ่งเป็นการขอบคุณหรือว่าคืนความสุขให้กับแฟนคลับนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ